สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ NT Life in Italy นะคะคุณอยู่กับแม่นุชสะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่นุชก็จะพาเพื่อนๆนะคะมา พูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับการแต่งงานในอิตาลีนะคะก็นะคะพอดีว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะแม่นุชก็มีโอกาสนะคะไปนะคะร่วมงานแต่งนะคะของเพื่อน คนไทยในอิตาลีนะคะซึ่งก็แต่งงานกับชาวอิตาเลียนเนาะ ทีนี้เนี่ยมนุษย์ก็เลยคิดหัวข้อไอเดียนะคะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมานั่งพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับการแต่งงานในอิตาลีนะคะว่าเขานิยมแต่งงานกันแบบไหนนะคะหนุ่มสาวชาวอิตาเลียนนะคะในประเทศอิตาลีนะคะเขานิยมแต่งงานกันอย่างไรนะคะวันนี้ก็เลยแบบว่าโอเคเป็นผุดไอเดียนะคะมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่า สิ่งที่มนุษย์เจอมาสิ่งที่มนุษย์ได้มีโอกาสไปเป็นแขกรับเชิญนะคะหรือว่าไปถ่ายรูปในงานนะคะแต่งงานนะคะก็จะ ทราบพิธีการนะคะคร่าวๆเนาะก็ว่าที่นี่เขาแต่งงานกันแบบไหนนิยมกันแบบไหนนะคะก็เป็นว่าติดตามมาได้กันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงงานแต่งนะคะที่บ้านเราเมืองไทยเรานะคะก็จะมีการนะคะมีพิธีการที่แตกต่างกันเนาะประเพณีบ้านเราเนี่ยจะมีสองแบบนะคะก็คือเป็นการแต่งงานนะคะแต่งงานก็คือเป็นพิธีการนะคะพิธีการอันนี้มันไม่ได้เป็นพิธีการที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะหมายถึงว่าอ่าบางคนเนี่ยอาจจะจดทะเบียนในงานด้วยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าแต่งงานเฉพาะเป็นเหมือนแบบมีวิธีสู่ขอมีสินสอดมีอะไรต่างๆนานาตรงนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการแต่งงานนะคะแบบเป็นอ่า symbolic นะการที่แต่งงานแบบว่าผู้ใหญ่รับรู้นะว่าสองฝ่ายโอเคแต่งงานกันนะคะมีสินสอดทองมั่นอะไรเท่าไหร่กันจัดเลี้ยงบ้านใครอย่างไรที่ไหนนะคะสถานที่ที่เราจัดนั้นตกลงกันระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะจัดที่ไหนนะคะทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าทุนทรัพย์ของ คู่สมรสเนาะทีนี้เนี่ยในประเทศอิตาลีเนี่ยเขาก็มีความ แตกต่างกันนิดนึงนะคะนั่นก็คือการแต่งงานในอิตาลีนะคะก็ก็ค่อนข้างที่จะเป็นทางการนะคะคือการแต่งงานเนี่ยคือการจดทะเบียนสมรสนะคะระหว่างหญิงและชายเนาะก็ตกลงกันว่าเฮ้ยฉันจะแต่งงานกันนะก็ไปพากันไปจดทะเบียน ที่อำเภอนะคะที่อำเภอที่เราต้องการจะจดนะคะทีนี้เนี่ยการไปจดทะเบียนเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยจูงมือกันไปสองคนแล้วก็ไปจดทะเบียนนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะต้องมีเอกสารอะไรต่างๆโดยเฉพาะนะคะสาว ต่างชาติอย่างเรานะคะเวลาจะไปจดทะเบียนเนี่ยก็จะมีขั้นเป็นมีตอนอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะอันนี้สำหรับใครที่ มี plan จะมาจดทะเบียนที่ประเทศอิตาลีนะคะก็ต้องศึกษานิดนึงนะว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะมาถึงที่นี่เราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรแล้วไปติดต่อที่ไหนหน้าหลังนะคะก่อนหลังนะคะก็ต้องไปศึกษาตรงนี้วันนี้แม่นุชไม่ได้พูดถึงตรงนั้นนะก็จะมาพูดถึงวิธีการนะคะในการแต่งงานที่นี่เนาะว่าโอเคหลังจากที่เอกสารเรียบร้อยแล้วเขาทำกันแบบไหนอะไรยังไงนะอันนี้ก็คือพูดถึงโดยทั่วไปเลยนะคะสำหรับหนุ่มสาวชาวอิตาเลียนด้วยเช่นกันนะคะทีนี้เนี่ยการไปแต่งงานเนี่ยเขาก็ไปจะไปจดทะเบียนกันที่อำเภอนะคะก่อนโควิดนะคะก่อนโควิดจะเริ่ม อ่าขึ้นมานะคะคนหนุ่มสาวเนี่ยก็จะเชิญนะคะไม่ว่าจะเป็นญาติทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะคะก็เรียกได้ว่าแล้วแต่เรานะว่าเราต้องการเชิญทั้งหมดกี่คนนะคะอาจจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายอะไรต่างๆนานานะคะโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะประมาณถึงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คนประมาณนั้นเนาะทีนี้ในการจดทะเบียนแต่งงานเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะไปนั่งจดเหมือนบ้านเราที่แบบมีนายอำเภอนั่งทำงานอยู่นะคะก็คือจะเป็นวันนั้นน่ะเป็นวันที่สำคัญของคุณเลยนะคะก็จะมีแบบว่าอืม ตัวแทนนายอำเภอนะคะมากล่าวนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็จะมีเอกสารทั้งสองอันมาให้ ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะเซ็นนะคะก็คือเป็นการจดทะเบียนสมรสต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะคะต่อหน้าเจ้าพนักงานนะคะซึ่งจะเป็นพิธีการที่เป็นทางการมากๆนะคะตรงนี้คือเป็นวันวันนั้นเป็นวันของเราห้องนั้นที่เป็น จัดงานแต่งงานของเราเนี่ยก็จะมีแขกเหลือนะคะเข้ามาเป็นสักขีพยานในห้องนั้นนะคะแต่ว่าหลังจากที่มันมีเหตุการณ์โควิดเนี่ย ทางอำเภอเนี่ยก็จะกำหนดนะคะว่าเอ้ยเข้ามาได้กี่คนอะไรยังไงนะคะบางคนก็โอเครออยู่ข้างด้านนอกนะคะทีนี้เนี่ย ช่วงที่เข้ามาเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะก็คือถูกกำหนดตัวไปแล้วแหละว่าคนนี้คนนี้คนนี้มานะมาร่วมงานนะคะเพราะว่าหลังจากโควิดเนี่ยทุกอย่างมันฟิกไปหมดเลยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่นะคะก็อาจจะแบบ ญาติสนิทมิตรสหายอาจจะไม่ได้มาครบทุกคนนะคะก็อย่างเช่นงานแต่งงานของเพื่อนมนุษย์นะคะก็ไปกันทั้งหมดเนี่ย สิบสอง สิบสาม ท่านนะคะที่จะเข้าไปร่วมงานในพิธีนะคะ หลังจากร่วมงานตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะขั้นตอนในการจดทะเบียนนะ ส่วนใหญ่แล้วจด ที่อิตาลีนะคะแต่งงานก็จะนิยมแต่งงานกันวันเสาร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์นะคะวันธรรมดาเนี่ยจะไม่นิยมเลยนะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ทำงานเนาะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเวลาหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะซึ่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็โอเคเป็นวันที่แบบว่าเออเราจัดงานแต่งงานนะคะเพื่อที่จะได้รวมญาติอะไรกันต่างๆนานานะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นก็จะไปที่สถานที่ที่จัดเลี้ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ร้านอาหารก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็น วิลล่าหรือเป็นอะไรก็ตามแต่นะคะที่แบบว่าเฮ้ยอาจจะ set up เป็นการงานแต่งของเราเลยนะคะตรงนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ budget ของแต่ละคนเลยนะคะหรือบางคนก็อาจจะแต่งงานในโบสถ์นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกพิธีหนึ่งวิธีขั้นตอนในการแต่งงานในโบสถ์เนี่ยก็จะมี ยิบย่อยแยกย่อยออกไปนะคะแต่สำหรับแม่นุชเนี่ยยังไม่เคยไปงานแต่งงานในโบสถ์เลยนะคะแล้วก็ยังไม่เคยไปถ่ายรูปงานแต่งในโบสถ์นะคะซึ่งแม่นุชเนี่ย รับงานถ่ายภาพนะคะรับงานถ่ายภาพในอิตาลีนะคะแล้วก็ทั่วอิตาลีด้วยนะหรือว่าในยุโรปเลยนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหน ที่จะมาแต่งงานในยุโรปนะคะก็สามารถที่จะติดต่อแม่นุชได้นะคะสำหรับใครที่มองหาช่างภาพอยู่นะคะหรือว่าไป เยี่ยมชม Facebook แม่นุชก็ได้นะคะชื่อ Two Kids Photography นะคะซึ่งก็เป็นเพจของแม่นุชนะคะที่รับงานถ่ายภาพอยู่นะคะ ทีนี้เนี่ยพิธีการนะคะในงานเลี้ยงเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่เที่ยงนะคะจนถึงสี่โมงห้าโมงยาวไปเลยนะคะแล้วแต่ว่าสถานที่นั้นๆเราจองเอาไว้ กี่ชั่วโมงนะคะบางคนแบบว่าเป็น private เลยอะไรประมาณนี้มีวิลล่าโอเคจะจบงานกี่โมงอะไรต่างๆนานาก็คือเขาจะเซตเอาไว้หมดแล้วนะหรืออ่าถ้าคือเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับมาที่อ่าแต่งงานที่ comune นิดนึงถ้าเกิดว่าแต่งงานที่ comune เนี่ยมันก็จะมีรอบนะคะรอบเช้าสายบ่ายเย็นนะคะก็เรียกได้ว่าแล้วแต่ช่วงนั้นนะคะในในหนึ่งวันนะคะไม่ใช่มีงานเรางานเดียวนะมีหลายงานที่มาจดทะเบียนในสหในในอำเภอนะคะเช่นรอบเช้าเนี่ยอาจจะมีคนจดทะเบียนตอนเก้าโมงเช้าเราจะเป็นรอบสิบโมงนะคะแล้วก็สิบเอ็ดโมงอะไรประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปทานกลางวันกันแต่ก็จะมีคนที่จดทะเบียนรอบบ่ายเช่นบ่ายสองโมงนะคะจดเสร็จปุ๊บก็ไปร้านอาหารเลยนะคะบ่ายโมงตรงเนี่ยคงจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันติดช่วงเที่ยงเกินไปนะคะอาจจะเริ่มบ่ายสองบ่ายสองครึ่งบ่ายสามบ่ายสามครึ่งอะไรประมาณนี้นะก็จะอยู่ในช่วงประมาณนี้นะคะในการจดทะเบียนแต่งงานเนาะหลังจากที่เสร็จสรรพพิธีโอเคไปที่ร้านอาหารแล้วเนี่ยเขาก็จะ ทานอาหารแบบ full set full course เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น จานแรกจาน ออเดิร์ฟนะคะจานแรกจานสองจานสามอะไรต่างๆนานานะคะจนจบ ที่การดื่มนะคะการดื่ม เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นกาแฟนะคะแล้วก็ขนมหวานกาแฟนะคะแล้วก็จะเป็นเหมือนแบบดื่มฉลองนะคะอาจจะแบบว่า แชมเปญกับเค้กนะคะถ้าเกิดว่ามีการตัดเค้กนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับงานแต่งในอิตาลีนะหรือใครที่จะไปจดทะเบียนสมรสอย่างเช่นอาอาจจะจองวิลล่าไว้นะคะแล้วก็เชิญ นายอำเภอเจ้าพนักงานอะไรต่างๆนานาเนี่ยไป จดทะเบียนกันที่วิลล่าที่เราแบบว่าจองเอาไว้เนี่ยก็ได้เช่นกันนะคะ แต่อันนี้ก็คืออาจจะต้องมีการตกลงมีการพูดคุยกันนะคะสำหรับจดทะเบียนนอกสถานที่แม่นุชไม่แน่ใจว่าต้องจ่ายให้กับ เจ้าหน้าที่หรือเปล่านะคะ แม่นุชคิดว่าจะต้องมีนะ เพราะว่าเป็นการทำงานนอกเวลาของเขาเนาะออกไปนอกสถานที่อะไรประมาณนั้นนะ ตรงนี้ก็เป็น คร่าวๆนะคะในการ เหมือนแบบแชร์ประสบการณ์กันเนาะว่าในอิตาลีนั้นเขานิยมแต่งงานกันแบบไหน หรือว่าสาวๆนะคะที่กำลังมี plan นะคะจะมาจดทะเบียนสมรสกับหนุ่มอิตาลีนะคะก็สามารถที่จะเออมองภาพออกเนาะว่าที่นี่เขาจดทะเบียนกันแบบไหนอย่างไรนะคะ ส่วนอื่นๆนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะสอบถามก็สามารถที่จะ เขียนนะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยในที่ใต้คลิปเนาะส่วนเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศใดๆก็ตามนะคะก็สามารถที่จะมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะว่าประเทศที่คุณอยู่นั้นเขามีการแต่งงานนิยมแต่งงานกันแบบไหนนะคะก็ คอมเมนต์นะคะมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะส่วนคลิปในวันนี้เนี่ยแม่นุชก็นำมาเล่ากันแบบคร่าวๆนะคะให้เพื่อนๆได้รับฟังกันก็เอาเป็นว่าฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะก็อย่าลืมกด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นุชด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะซึ่งช่อง NT Life in Italy นี้นะคะก็เป็นช่องของคนไทยในอิตาลีนะคะก็จะเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมนะคะระหว่างไทยและอิตาลีนะคะให้เพื่อนๆได้รับชมนะแล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์นะคะในการใช้ชีวิตของคนไทยนะคะในต่างแดนนั่นเองนะคะแม่นุชก็ จะนำมาเล่ามาพูดคุยกันนะคะในหัวข้อที่น่าสนใจในคลิปต่อๆไปนะคะส่วนในวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ